อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องแนะนำ
สวัสดีครับดิ
พบกับช่องนาราวิทย์ นาราวิทย์ทีวี
ลาวิทอยากลอง
นาราวิทย์อยาก
เฮดเคดูดิพร้อมแล้วเริ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
RP
ฉันไม่แดก
สวยแล้วสวย <laughs> ต้องปลุกเสกกันก่อนนะฮะ เฮียเฮ้ยกูมี เฮ้ยกูมี แลกกูเอ้ยถือกล้องอยู่
กูลองอีกรอบนึง
เดี๋ยวแลกกูมา หวังว่ามันจะแดก ไม่แดกใส่แบงค์ร้อยเลย เปลี่ยนเครื่องเครื่องไม่ดีเครื่องไม่ดีเครื่องไม่ดี เฮ้ย เอาขายไม่ออก
เอ้าแดกเหรียญ เอาแดกแบงค์เอ้า
มีกันเลย
เอาช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่ทำละ
ไอ้เหี้ยอะไร
เอาแบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่นี่หาอะไรมาเขี่ยดิ
อะไรไม่เขีย
อะไรมาเขียนดิ
ก็มึงอะ
ไอ้เหี้ย แบงค์ผิดเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว เราปิ้นไป
ลูกขยาย
เฮ้ยเปลี่ยนเครื่องไอทิวไปเครื่องนึง รอดไปหนึ่งนะรอดไปหนึ่ง
นี่ มานั่งมานั่งเลย ยันไปเลยยันเลยเครื่องนี้จะไม่ต้องยันเลยถ้าเกิดมันไม่ยันเลยใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆเว้ยถ้าเกิดไม่ยันเนี่ยบางทีพัฒนาการด้านนั้นเหมือนจะพังเลยก็ได้
เออมึงอาจจะเออกว่าเดิมก็ได้ด้วย เดี๋ยวถือกล้องฮะ
ที่เราดีเลยแล้ว อันนี้จะช่วยสั่นเท้าเลย ยันไว้ยันไว้ยันไว้
ยันไว้ยันไว้
ยันไว้ยันไว้ยันไว้ นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การ์ตูน
ดูท่องทะเลไปท่องทะเลนะ
คอตต้นเลย
ชื่อลองไปนั่งกันดิ
เออทิว ลองไปนั่งตรงนั้นดิ
มีเพลงด้วย
ไอทิวลองไปนั่งตรงนั้นดิ เฮ้ยถอดแมสดิถอดแมสนวดที่อะไรใส่แมสปิดตาเฉย
ต้องปิดตาปิดตาเพื่อความผ่อนคลายและความสบายมึงจะได้เข้าใจว่ามึงอยู่โลกส่วนตัว
เออเข้าสู่โลกส่วนตัวนะ เออ
โอ้ เรื่องผ่อนคลายแล้วผมสะบั้นเอวนะครับผมแล้วก็หลัง
ไอทิวมันไม่ advance อ่ะไอ้เหี้ย
ช่วยโลก
มึงอยากนวดหลังไม่ใช่เหรอ
ดัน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  ยันตัวยันตัวไว้ อย่ายอมแพ้ยอมแพ้
กูว่าต้องนั่งว่ะต้องนั่งที่ตรงนั้นว่ะ
เออพูด นี่
โอ้ย
<laughs>
ขึ้นเลย
โอ้ยโอ้
เอ้ยไอพีชาร์จแบตฟรีดิ
โอ้ย ชาร์จแบตฟรีดิ
เออถ่าย vlog อยู่
ยันไว้ยันไว้อย่ายอมแพ้
สู้ไว้สู้มันไว้
แม่งเอารูปภาพไปโชว์
มึงอยากนวดส่วนไหนให้เอาส่วนนั้นน่ะยันไว้ยันไว้
ดูแล้วมันได้เหี้ยอะไรมาถ่ายเหี้ย
เพียง20 บาทเท่านั้น
เพียง20 บาทเท่านั้น
20 บาทเท่านั้น
คุณจะได้รู้จัก
400 กว่าวิไอ้เหี้ย
นรกที่แท้จริงไหม
20 บาทก็เสียวได้
ยันไว้ยันไว้ยันไว้
ไอ้เหี้ยเพิ่งผ่านไป1 นาทีเองอะ
ยันไว้ยันไว้ยันไว้ ทีนี้ยันเอาไปเท้ายันไปเท้ายัน นี่เนี่ยช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านเนี้ยสร้างความคล่องตัวการมองเห็นอะ
เออ
ยกลงไปเท้ายันเอาไปเท้ายัน เอาไปเท้ายัน เนี่ย ต่อมใต้สมองไงเนี่ยสมองส่วนหลังเนี่ยมึงแบบพัฒนาการสมองช้าเฮียควรจะเอาสมองแบบคนละสมองกันด้วยเพราะฉะนั้น ยัน
มีสารคดีผ่อนคลายให้มันดูด้วยไหมพี่
นี่อย่างนี้เออเดี๋ยว ยันไว้ยันไว้ยันไว้อย่ายอมแพ้ด้วย
ชาร์จแบตได้ด้วย
มันนวดหลังมึงไหม
หรอนวด
ไอ้เหี้ยที่ชาร์จหาย
อันนี้วิธีชาร์จ
ทิวไปลง YouTube แล้วไม่ต้องตัดนะ คลิปดิบๆนี้เลยว่าคนดูประมาณ 700 กว่าล้านอะ
เท้าลงเลยเท้าลงเลย
ดินไลท์
ไม่มี dislike ใครจะ dislike มึง
ยันไว้ยันไว้ให้เต็มฝ่าเท้า
ชาแล้วอ่ะ
อยากกินชา
ชา เท้า
ลืมไป ผ่อนคลาย
นี่คือการนวดนะ
ผ่อนคลาย นวด ผ่อนคลายผ่อนคลายตอนนี้นาราริกกำลังอยู่ในท้องทะเลและมหาสมุทรอันไกล เบาๆเบาๆ
อืม
โคตรรุนแรง โคตรรุนแรงเนี่ย
อ๋อ โอ้ยเหี้ยคันคันคันไอ้สัตว์
นี่ ทำไมฉันถึงเป็นหลังปิดวะ
คนไม่เที่ยวไง
โอ้ย
เฮ้ยปิดตา ปิดตา
ตาเหี้ยเลยล่ะปิดแล้ว
ไอ้โยลูกค้ามึงไม่ปฏิบัติต่อ
ลูกค้า
เออ
ต้อง
มันเป็นทางร้านนะครับ
ให้ความสบายมากที่สุดนะลูกค้า ต้องสบายมาก
มันไม่สบายเลย
ถ้าลูกค้าไม่สบายเราจะทำลูกค้าสบายอีก
คันตีนนี่ โอ้ย
ลูกค้าจะต้องสบาย
ดูมาทำปาก ไอ้ดิวทำปากแบบที่ไอ้ฟอสได้ทำดิ ไอ้ดิวไม่เห็นเอาใหม่ดิ
เอาไปดูดิแล้วก็ทำค้างไว้ด้วยค้างไว้ ช่วยเสริมพัฒนาทางด้านสมองเลย
โอ้
ไอ้ทำค้างไม่ดีไอ้เหี้ย
ทนมาอีก3 นาที3 นาที
เราค้างไว้
ยันดียันดีเอาไปเท้ายันไปเท้ายัน ตอนนี้เห็นปลายเท้าแล้ว ยกขาขึ้นยกขาขึ้นเห็นปลายเท้า แล้วขยับปลายเท้ามาขยับมาหน่อยขยับมาตรงกลางเลย ตรงนี้ ยันไว้ยันไว้ยันไว้ อย่าให้มันสั่นอย่าให้มันสั่นต้องยันไว้ยันแรงยันแรง
ไอ้ทิวมึงเล่นรูปเฮ้ยเอาแมสออกเอาแมสออกอันนี้รูปเขาใหม่
ทำปาก
ไอ้ทิวทำปากใหม่
เออ
มองกล้องมองกล้องเฮ้ยทำปากแบบนั้นแล้วมองกล้อง สุดยอดสุดยอดนวดต่อนวดต่อ มีกี่นาทีวะ
ขณะนี้อะไรอีก2 นาทีนะ
เฮ้ยมึงอย่าฝันสู้มันดิ ที่จะวิ่งไปไหนทิว ไอ้ทิวจะวิ่งไปไหนทิว
ถึงเท้าถึงเท้าตอนนี้เท้าเต็มเลยเท้าเต็ม เท้าเต็ม ขยับขึ้นขยับตรงนี้ขยับนี้
โอ้โห
ยันไว้ยันไว้ โอ้ยโคตรสั่นเลย เสียงไปเดียวไอ้เหี้ยแม่งสั่นที่หายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยพอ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 ไอ้เหี้ยมึงดันเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลองอันนี้จับไว้เดี๋ยวมึงกดเท้าอีกทีนึงมึงจะได้รู้ถึงความสั่นที่โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย กดเท้าเอามือกดเท้าไปเลยเว้ย สั่นแล้วโคตรรุนแรง
สู้มันทิว
อ๋อไอ้เหี้ย
ทิวสู้มันทิว
นิ้วเท้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสั่นแล้วโคตรรุนแรงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูนวดบ้างได้ปะ สบายไหม
สนใจติดตั้งเครื่องไว้ให้ไหมจ๊ะ แหมกูไม่ซื้อหรอก อ๋อ
นี่สบายอ่ะ นวดสามารถนวดได้หลายต่อ
เออใช่มันช่วยเรื่องข้อต่อเลยเหี้ย
ดีนะเครื่องนี้ดีนะ สมมติแม่มึงนวดอยู่มึง เหยียบตีนแม่งอย่างนี้เลยกดอกเลยกดอกเลย
เออเออมาหนึ่ง
เหี้ย180 วิอีกเหี้ยเอ้ย
3 นาทีทนไปทนไป
มาในที
เอามาร์กหน้าต่อมา
เออว่างหน้าไว้เหรอ
แต่คือ
คือว่าคลิปนี้ก็ดังอ่ะ <laughs>
โอ้ยอย่าเหี้ยมันคัน โอ้ย ไอ้เหี้ยอย่ากด
ไอ้กดไม่มา
กูรู้สึกเหมือนไม่มีเท้าทิวอยู่อะ
เออ
ตอนนี้กูเหยียบแล้วรู้สึกไม่มีเท้าทิวเลย
โอ้ย
รู้สึกเหมือนกูแบบเหยียบบนพื้นทรายนุ่มๆอะ
โอ้ยสัตว์ โอ้ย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 ทับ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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่จะเป็นการรีแลกซ์ละ
แล้วนี่มันการอะไร มึงเห็นไหมมันมีตุ่มตรงขาเขาให้นั่งได้ด้วยเว้ย
เออ เออ <laughs> ลองดิลองดิ
เปลี่ยนไปนั่งเปลี่ยนไปนั่ง
ลองดิเร็วเร็วเร็วเหลือนาทีเดียวเนี่ยทิวเร็ว
เปลี่ยนต้องด้านล่างด้านล่าง แล้วเอาเท้ามาด้านบนแทนเว้ย
มันจะตูดอีก
เอ้ย
ไม่ดู
มันทำได้จริงเร็วนาที
เออเดี๋ยวมันมีรูตรงมันมีตุ่มตรงกลาง
เนี่ยเร็วจะเหลือนาทีแล้วเร็ว
มันไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเชี่ยเลย
มันเกี่ยวเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยสามารถนั่งนวดนี้ได้
เออ
ไปเร็ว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 
ไปนั่ง
อะไร
เร็ว
ด้านล่าง
ของมึงไม่เกี่ยว
เร็ว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
ไม่เกี่ยวทำไม่ได้ ไม่มิวไปไหนอ่ะ
การเรา มึงแหกขาดิกล้องจะเห็นมึงไหม
ผ่อนคลายด้วยความอุ่น
แหกขาดิ
เอาเท้าไปตรงนี้ตรงนี้มันจะปล่อยไออุ่น
ไอ้โทรศัพท์ไหม้วะน่ะนี่โทรศัพท์จะไหม้วะน่ะอย่า
มันจะปล่อยไออุ่นไอ้เหี้ย เอาเท้าใส่นี้เลย เอาใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย
เร็วเนี่ยเร็วเร็วผ่อนคลายด้วยไออุ่น ถือกล้องเลยถือกล้องเลย
ทำไมมันลงมันไม่โดนกูเลยวะ
ตอนนี้คุณได้ทดสอบการ ลองเครื่องนวดไปทั้งหมด3เครื่องครับคุณมีเครื่องไหนที่ถูกใจพิเศษไหมครับ
เครื่องนี้แล้ว
ครับ
อืม
คุณว่าเครื่องไหนช่วยเสริมสร้างพัฒนาการและทางด้านร่างกายของคุณครับผม
อืม
จากการที่คุณนวดทั้งหมดเนี่ยเครื่องไหนทรมานที่สุดครับ
เลือกมา1 2 3ไอ
และระหว่างเครื่องนวดเต็มตัวครับผม
ชั้น4 ชั้น 3 แล้วก็ชั้น2เนี่ย
เครื่องนวดเต็มตัวเน้นทางการนวดหลังแล้วก็หัว
เออ
แล้วก็ทางการนวดขาคุณเลือกคุณชอบเครื่องไหนครับผม
เลือกมาเครื่องนึง ชั้นไหน
สามเที่ยง
ได้เลยป่ะงั้นกลับมาเล่นชั้น3ใหม่อีกรอบ
ชั้น งั้นชั้น3อีกแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยไม่มีตังค์แล้ว
กูมีอยู่20 บาท กูจะยอมให้มึง 20 บาทไปเลย
มึงจะแน่เหี้ยกูมีแบงค์ร้อย โอ
ไอ้นี่มี
เออ
้
100มา
นวดหัว
เราจะกลับขึ้นมาเครื่องชั้น3 ครับผม
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วจบคลิปดีหวัดดีก่อนหวัดดีกล้องก่อนเฮ้ย
สวัสดีครับลุง
เหมือนดีเพื่อ
มึงเป็นยูทูบเบอร์ไอ้เหี้ยหวัดดีหวัดดีกล้อง